เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ 2 ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ ไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า 5 ปี เติมวันนี้กับ Lucky Coin
มากครับกับสวัสดี FC ทุกคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาอยู่ในส่วนของการตั้งค่าเวอร์ชัน 4.4.1 นะครับผมวันนี้นะครับพี่ชนะเนี่ยมาเล่นในแผนของหลัง3เนี่ยผมอันดับแรกนะครับตั้งในส่วนของ defense กองหลังเซนเตอร์แบ็กทั้ง 2 ตัวนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็จะเน้นตั้งทั้ง 2 ฝั่งนะครับผมก็คือเดี๋ยวจะบอกนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะเนี่ยวันนี้ชินะจะตั้งเซนเตอร์แบ็กทั้ง 2 ฝั่งเยื้องกันนะครับโดยตัวกลางไม่ตั้งนะครับแล้วก็มาตั้งในส่วนของตัวนี้เล่นเป็น deep line นะครับผม สำหรับ กลางรับนะครับผมกลางรับเนี่ยจะเป็น deep line ตัวหนึ่งแล้วก็ห้อยกองหน้าตัวหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็จะตั้งมาดินี่แล้วก็อาราโคนะครับผม ตัวนี้ในส่วนของ game plan นะครับไม่ได้ตั้งอะไรเยอะเนาะนะครับเดี๋ยวในเกมก็จะพาดูพาตั้งอีกทีหนึ่งนะครับผมแต่ว่าตรงนี้เนี่ย ตั้งประมาณนี้ก่อนนะครับส่วนใครเล่นหลัง4นะครับก็ตั้งในส่วนของเซนเตอร์แบ็กนะครับเป็น defense ทั้ง 2 ตัวนะครับ เซนเตอร์แบ็กตัวรับนะครับผม ส่วนวิงแบ็กทั้ง 2 ข้างหรือว่า เป็นแบ็กสายบวกก็ไม่ต้องตั้งอะไรเขานะครับปล่อยตามปกติเลยถ้าใครเล่นหลัง4นะครับแต่ว่าถ้าใครเล่นหลัง3เนี่ยก็ตั้งประมาณนี้ได้นะครับโดยกลางรับเนี่ยก็ไม่ใช่กลางรับเสียเซนเตอร์แบ็กตัวกลางไม่ต้องตั้งก็ได้นะครับแต่ว่าให้มาตั้งตัว ด้านข้างนะครับอย่างอันนี้ก็จะเป็นมาดินี่แล้วก็อาราโคนะครับผม ก็จะเล่นรับได้นะครับผมหลัง3ก็สามารถตั้งได้เล่นได้เหมือนกันนะทุกคน แมนยูน่าจะเล่นหลัง3นะครับผม มาที่จังหวะนี้โดนตัดไปก่อนเลยครับคู่แข่งสาดยาวๆขึ้นมาครับ สำคัญนอกเหนือกว่าการตั้งค่าก็คือการคุมกองหลังการเล่นของเรานั่นแหละนะครับผมการตั้งค่าเนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากตั้งตามก็สามารถตั้งได้นะครับเวอร์ชัน 4.4.1 เนี่ยก็ อาจจะไม่ได้แบบ มีการตั้งค่าอื่นเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับแต่ว่าก็จะมีบางสิ่งบางอย่างนะครับอย่างเช่น Password Guide นะครับผมที่แบบหลายคนว่ามันมีประโยชน์ไหมนะครับหรือรวมไปถึง Smart Assist นะครับอันนั้น การตั้ง Smart Assist เนี่ยมีผลประโยชน์มากน้อยเพียงใดเดี๋ยวจะบอกในทีหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวดูจังหวะไปก่อนนะครับผมตอนนี้ชุดหน้าเนี่ยขึ้นนำไปก่อนแล้ว 1-0 นะครับผม หลัง3เนี่ยก็สามารถเล่นได้นะทุกคนหลัง3ก็จะเล่นไปในลักษณะที่แบบโจมตีได้ทั้ง2ฝั่งนะครับ เราสามารถที่จะเล่นเอาไวก็ได้นะครับเอาไวเนี่ยจะเหมาะกับหลัง3มากๆนะครับถ้าเป็นแผน 3-2-3-2 นะครับผมก็จะเหมาะกับคนที่ออกบอลไปทางๆนะครับผมออกไปทางริมเส้นแบบนี้นะครับแล้วก็ค่อยตบกลับเข้ามาให้กับกองหน้าแบบนี้ได้นะครับจากนั้นตัดยิงแบบนี้เลยครับ สกอร์ขึ้นมาที่2แล้วครับตอนนี้ การตั้ง deep line 1ตัวของ DMF เนี่ยผมก็จะลงมาช่วยรับเป็นแบบ เวลาเล่นมันก็จะเป็นหลัง4นะครับรวมกับเซนเตอร์แบ็ก3ตัวนะครับผมถ้าใครเล่นหลัง3นะครับแต่ว่าถ้าใครเล่น DMF 2ตัวแล้วก็ตั้ง deep line ทั้ง2ตัวเนี่ยจะเป็นหลัง5เลยนะครับเวลาเล่นจริงๆนะ ครับ จังหวะนี้ตัดเข้าในมาซาร่า ชิงกันเดอะบอย เมสซี่ ในส่วนของ Smart Assist นะครับถ้าใครเปิดอยู่เนาะนะครับผม มันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีก็คือเวลาที่แบบบางทีเนี่ยเราโยนบอลนะครับมันก็จะโยนให้เราอัตโนมัติแบบ น้ำหนักพอดีพอดีแต่ว่าบางทีเรากดแบบจ่ายบอลเลี่ยๆอ่ะแต่มันกลับโยนบอลให้เรานะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีข้อเสียนะครับผมสำหรับ Smart Assist นะครับถ้าใครแบบอยากให้มันแบบ เล่นตามปกติถ้าเราตามจังหวะของเราเนาะนะครับผมถ้าโยนบอลก็คือโยนบอลนะครับไม่จำเป็นว่าต้องให้มันมาช่วยว่า บางทีเราเล่นบอลสั้นแต่มันกลับโยนบอลยาวให้เราแบบนี้นะครับผมSmart Assist เนี่ยอยู่ที่ว่าใครใช้แล้วมันเข้ามือไม่เข้ามือเนาะนะครับผมลองเล่นดูนะ Smart Assist นะครับส่วนชิ้นเนี่ยไม่ค่อยเปิดนะครับไม่เปิดเลยแหละ Smart Assist นะครับเพราะว่าการเปิด Smart Assist เนี่ยมันไม่ได้เป็นตามใจที่เราอยากได้อะนะครับผมบางทีเรากดส่งบอลแบบนี้นะครับแต่ว่า มันอาจจะเป็นอีกแบบนึงที่มันส่งให้เราอะไรแบบนี้นะครับมันไม่ถูกใจเราอะนะครับผม อยู่ที่ว่าเราชอบแบบ manual หรือว่า auto นะครับถ้าเป็น auto ก็เปิด Smart Assist ไว้นะครับผมแต่ว่าถ้าใครแบบไม่ได้ชอบตรงนั้นก็ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับสำหรับ Smart Assist ตรงนี้นะนี่ครับ แล้วก็กด off ไว้เลยนี่ครับผม ตรงนี้เพราะว่ามันไม่ได้แบบมีผลอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ส่วน Password Guide เนี่ยก็ จะเปิดก็ได้นะครับแต่มันไม่ได้มีประโยชน์ช่วยเหลืออะไรเราหรอกนะครับผมมันแค่แบบ ไกด์ว่า เราจ่ายในลักษณะประมาณนี้เราควรที่จะ เปิดไปประมาณเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับเหมือนมันแบบ ขึ้นมาให้เลือกว่าเราจะส่งไปตัวไหนมากกว่านะครับน้ำหนักประมาณนี้ต้องส่งไปตัวใดตัวหนึ่งอะไรประมาณนี้มากกว่านะครับสำหรับ Password Guide ก็เป็นแบบ ไกด์นำทางแหละนะครับว่าเราจะส่งบอลไปให้ใครนะครับผมในลักษณะที่แบบ มันจะบอกว่ายังไงดีอะ <laughs> นะครับอันที่จริงมันไม่มีประโยชน์เท่าไหร่นะครับผมสำหรับ Password Guide เนาะนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่ตาลายก็เปิดได้นะครับผมแต่สำหรับชิ้นนี้ เปิดแล้วเนี่ยมันไม่ได้แบบมีผลว่าช่วยเราให้เก่งขึ้นหรือว่า อาจจะแบบยังไม่ได้แบบชำนาญกับมันหรือเปล่านะครับผม แต่จริงๆเนี่ยมันก็แค่แบบมาเป็นไกด์นำทางนั่นแหละนะครับไกด์นำทางว่าเราจะส่งบอลไปตรงไหนมากกว่านะครับอันนี้ถ้าใครเปิดอยู่ก็ลองปิดก็ได้นะทุกคนไม่จำเป็นต้องเปิดนะครับสำหรับ Password Guide นะครับผมเนี่ยมันก็แค่แบบไกด์ว่ามันจะส่งบอลไปในตำแหน่งนี้ประมาณนี้แค่นั้นเลยนะครับผมเนี่ย นะครับสำคัญเลยก็คือวิธีการเล่นการโจมตีของเรานั่นแหละนะครับการตั้งค่ามันก็เป็นแค่รูปแบบที่เราจัดขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับผมSmart Assist เนี่ยไม่จำเป็นไม่ต้องเปิดนะทุกคนถ้าใครแบบเป็นสายที่แบบไม่ได้แบบให้มันเล่นบอลให้อัตโนมัตินะครับผมก็ ปิดไว้นี่ผมสำหรับ Smart Assist นะครับผมPasser Guide ก็ปิดไปนะทุกคน ส่วนอื่นเนี่ยก็เปิดตามปกตินะครับผมเปิดให้มันอยู่ตามปกตินะครับ แต่ว่า Smart Assist เนี่ยควรที่จะปิดนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของใครที่จะเล่นแบบ มีปุ่มหรือไม่มีปุ่มนะครับส่วนอันนี้ก็เป็นอนาล็อกที่เนี่ยเลือก off ไปนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นการเปลี่ยนตัวนั่นเองนะครับผมว่าเราจะเปลี่ยนแบบไหน ส่วนที่นั่นเนี่ยก็เลือกเป็น manual นะครับ ก็สลับกันเล่นนะครับระหว่าง manual แล้วก็ semi-auto นะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ บางคนก็เลือก Smart Assist นะครับ แต่ว่าลองเล่นดูนะครับว่าอันไหนเราคุมกองหลังง่ายนะครับผมระหว่าง Smart Assist นี่ครับผม ไม่ใช่ Smart Assist เป็น Assist นะครับผมแล้วก็มี auto เนาะนะครับผม แล้วก็เป็น manual นั่นเองนะครับ ส่วนพวกนี้ก็เปิดตามปกตินะครับ พวกนี้ก็เป็น Stamina Guide นะครับผมก็แบบขึ้นโชว์ว่านักเตะของเราอยู่ในตำแหน่งไหนบ้างนะครับ แล้วก็ name คู่แข่งนะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะในส่วนของการตั้งค่านะครับ แต่ว่าชินะก็อยากลงรายละเอียดให้ประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าใครแบบอยากได้ลึกๆ แบบพวก game plan ตั้งใครหมูข้างตั้งใคร เปิดมุมอะไรแบบนี้ก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับ ถ้ายังมีคนอยากที่จะดูหรือว่าอยากที่จะศึกษาตรงนั้น เดี๋ยวชินะจะลงรายละเอียดให้นะครับ อันนี้ก็จะลงรายละเอียดให้แค่แบบในแมตช์ก่อนนะครับผม เพราะว่าเวอร์ชันที่แบบ ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบ มาช่วยเราเยอะมากนะครับผมมันก็แบบช่วยในระดับหนึ่งนี่ครับผมแล้วก็อาจจะไม่ได้ส่งผลมากนะครับสำคัญเลยก็คือหลักการเล่นของเรานะครับผม ในส่วนของการสวิตช์ตัวเนี่ยเราก็เลือกเอาว่าเราชอบแบบไหนนะครับแบบ ถ้าเป็น assist เนี่ยมันก็จะแบบเข้าบอลให้อัตโนมัตินะครับบางทีก็แบบโหมเข้าทีละเยอะๆนะครับบางทีมันหลุดตำแหน่งนะครับสำหรับ assist เนาะนะครับแต่ว่าก็อยู่ที่ความชำนาญของแต่ละคนนะครับบางคนเล่นก็แบบไม่เข้าหลุดไม่เข้ามั่วก็มีนะครับอยู่ที่ว่าเราเหมาะแบบไหนมากกว่านะครับผมสำหรับการสวิตช์ตัวนะครับแต่วิธีเนี่ยก็จะเป็น semi-auto แล้วก็ manual นะครับสลับกันนะครับบางทีเล่น semi ไปรู้สึกว่าหลังรั่วๆก็ลองปรับมาใช้เป็น manual แบบสวิตช์ตัวเองอะไรแบบนี้นะครับผมก็ลองเลือกแล้วกันนะครับซีซั่นนี้เนี่ยขึ้นดิวิชั่น1ได้ก็แบบเป็น manual ทั้งหมดเลยนะครับผมอันนี้ก็ชนะได้นะครับผมเล่นหลัง3ก็สามารถที่จะปราบคู่แข่งได้นะครับมันอยู่ที่วิธีการเล่นของเรานะครับผม ลองเอาไปปรับใช้ดูในส่วนของการตั้งค่าก็เอาไปเสริมเติมแต่งเอาละกันนะครับผมแบบไหนเหมาะกับเรานั่นแหละนะครับมันไม่มีการตั้งค่าไหนดีที่สุดนะครับมันอยู่ที่ว่าเราเล่นแบบไหนมันเข้ามือเรามากที่สุดนะครับผม ลองไปเล่นดูแล้วกันนะครับเวอร์ชันใหม่ก็ตั้งค่าประมาณนี้ครับทุกคน ลองไปจัดสรรกันดูครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม